ชีวิตของพี่นุ้ก้อยทุกวันนี้เป็นชีวิตที่เคยอิจฉาคนอื่นมาก่อน ทุกคนอยากฟังไหมว่าอิจฉาเพราะอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ คอมเมนต์ กดบันทึกไว้ในรายการโปรดด้วยนะ เดี๋ยวพี่นุ้ก้อยจะมาเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนอ่ะพี่นุ้ก้อยเคยทำงานแบงค์ แล้วก็เคยอยู่แบงค์สีส้มมาก่อน สีเนี้ย สีนี้มาก่อน แล้วก็เคยอิจฉาลูกค้าคู่หนึ่งที่เป็นสองแม่ลูก ลูกค้าคู่นี้ก็คือเจลีกับกีต๋อง ถ้าเป็นเพื่อนๆรุ่นเก่าที่ติดตามพี่นุ้ก้อยอาจจะรู้จักกันดีนะ ทุกคนจะรู้จักกัน ขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึง พี่นุ้ก้อยอะทำงานแบงค์อยู่ในโซนของห้าง แล้วก็ทุกครั้งที่เห็นกีต๋องกับเจลีมาธนาคารอะพี่นุ้ก้อยจะรู้สึกอิจฉาสองคนนี้ทุกครั้งเวลาเขามาช้อปปิ้งมาซื้อของด้วยกัน คืออิจฉาที่เขาได้อยู่ด้วยกัน อิจฉาที่แม่กับลูกอะได้มีโอกาสที่จะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ความรู้สึกนั้นมันก็เลยอยู่ในใจพี่นุ้ก้อยมาโดยตลอด แล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งคงได้มีโอกาสอยู่กับแม่แบบนี้บ้าง ตอนนั้นก็เลยประกาศขายบ้านที่ภูเก็ต แล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ได้กลับไปอยู่กับแม่ แล้วบ้านอ่ะก็ขายได้ภายใน สาม เดือน แล้วพี่นุ้ก้อยก็ได้มีโอกาสที่จะย้ายไปอยู่อีกธนาคารหนึ่งสีน้ำเงิน ซึ่งได้กลับไปอยู่บ้านที่คุณแม่อยู่ วันนี้พี่นุ้ก้อยใช้กันแดดของสมูทโตะนะคะ ทาแล้วมันเป็นสูตรเย็นเหมาะสำหรับอากาศบ้านเรามากๆ ซึ่งที่พี่นิ้วก้อยได้พบเจอมานั้น พี่นิ้วก้อยไม่แน่ใจว่าสิ่งสิ่งนั้นมันเกิดจากการ manifest หรือเกิดจากความอิจฉากันแน่ สรุปคือพี่นิ้วก้อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป้าหมายชีวิตของทุกคนคืออะไร แต่เป้าหมายชีวิตของพี่นิ้วก้อยไม่ใช่เงินอะไรมากมาย แต่มันคือการได้กลับมาอยู่กับแม่ แค่อยากมาแชร์ประสบการณ์เท่านั้นเอง ก็ครีมกันแดดใครสนใจก็กดสั่งที่ตะกร้านะจ๊ะ